สวัสดีครับ NutSuwannate_Trains นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์สอง ณ ดอนเมืองครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกเจ็ด ครับ โดยขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับ ผมอยู่ทางทิศเหนือของสถานีดอนเมืองเก่านะครับ สำหรับขบวนนี้ครับเป็นรถจักรไอน้ำพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์สอง ครับ เดินทางจากอยุธยานะครับ ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ Special Train Stream Locomotive Number เก้าศูนย์สอง from Ayutthaya to Bangkok ทำขบวนด้วยรถจักร JNR Class CX ห้าสิบ นะครับ หมายเลข แปดห้าศูนย์ กับ แปดสองสี่ ครับ โดยจัดเดินรถนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เนื่องในโอกาสครบนะครับ เจ็ดสิบสอง พรรษาครับ ภายในเส้นทางประวัติศาสตร์นะครับ กรุงเทพอยุธยา และก็กลับมากรุงเทพครับ จัดเป็นขาไปเป็นขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็กลับด้วยขบวน เก้าศูนย์สอง ครับ ซึ่งทำขบวนด้วยรถจักรไอน้ำรุ่นแปซิฟิกนะครับ หมายเลข แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผลิตโดยบริษัทนิปปอนชาเรียวนะครับ ที่เริ่มนำมาใช้งานตั้งแต่ปี สองสี่เก้าสอง ครับ แล้วก็ปัจจุบันได้เก็บรักษาและซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีครับ แล้วก็จะนำมาจัดเดินขบวนรถนำเที่ยวใน หก วันสำคัญเท่านั้นนะครับ อัตราค่าโดยสารครับ รถธรรมดาชั้น สาม ไปกลับผู้ใหญ่ครับ ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ตู้โดยสาร ปรับอากาศ เจ อาร์ West ครับ ก็อยู่ที่คนละ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ มีบริการอาหารว่างและน้ำดื่มทั้งเที่ยวไปและกลับครับ มาฝากสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ คั่นก่อนทำคลิปขบวน หนึ่งสามหก ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ